ธัมโมหะเวรคติ ธัมมจาริง ธรรมนั้นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม สวัสดีค่ะ พบกับเรื่องธรรมนำมาเล่า ธรรมชาติของดอกบัว แม้จะต้องอาศัยโคลนตมเป็นที่เกิด แต่เมื่อเจริญเติบโตเต็มที่แล้ว ย่อมชูดอกขึ้นเหนือน้ำ ส่งกลิ่นหอมชื่นใจแก่ผู้ผ่านไปผ่านมา ซึ่งไม่ต่างจากสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ไม่ว่าจะมาจากตระกูลไหน หรือเคยทำบาปอกุศลทางกายวาจาหรือทางใจไว้มากเพียงไร แม้กาลเวลาจะผ่านมากี่ภพกี่ชาติก็ตาม ถ้าหากว่าในปัจจุบันชาติ อกุศลกรรมอันแรงกล้ามาตัดรอน หากมีโอกาสได้ฟังธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือฟังธรรมจากผู้รู้แจ้งเห็นจริง และตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามคำสอนของท่าน ก็จะสามารถที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานได้ เหมือนดังเรื่องราวที่จะเล่าดังต่อไปนี้ใน EP ที่ 53 นางยักษ์ฟังธรรม สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ในพระวิหารเชตวัน อารามของท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ในกรุงสาวัตถี เมื่อพระพุทธองค์แสดงธรรมแก่มหาชน ภายหลังเสวยพระกายาหารเสร็จแล้ว ก็ประทับนั่งพินพระพักตร์ไปในทางทิศตะวันออก บนบวรพุทธอาสน์ ในบริเวณพระคันธกุฎี เพื่อตรวจดูโลกธาตุ ในสมัยนั้นพวกภิกษุผู้ถือผ้าบังสกุลและบิณฑบาตเป็นวัตร ได้ออกจากที่พักกลางวันมาถวายบังคมพระทศพล นั่งประหนึ่งแวดล้อมด้วยม่านแดง พระศาสดาทรงทราบอัธยาศัยของภิกษุแต่ละรูป จึงทรงสั่งสอนธรรมอันเกี่ยวด้วยเรื่องของพระนิพพาน พระภิกษุสงฆ์ก็ตั้งใจฟังธรรมด้วยความเคารพ พิจารณาธรรมโดยแยบคาย เพื่อจะได้ประพฤติปฏิบัติตาม วันนั้นนางยักษินีตนหนึ่ง ได้อุ้มลูกสาวชื่ออุตราผู้เป็นธิดา และจูงปุณพสุผู้เป็นลูกชาย แสวงหาอาหารริมกำแพงและริมคูคลองหลังวัดพระเชตวัน เมื่อไปถึงซุ้มประตู นางก็เห็นพุทธบริษัทสงบนิ่งไม่ไหวติง ฟังธรรมด้วยความเคารพในพระพุทธเจ้า เหมือนเปลวประทีปตั้งไว้ในที่ที่ไม่มีลม จึงเกิดความเลื่อมใส แล้วนางก็คิดขึ้นว่า ในที่แห่งนี้น่าจะมีของแจกให้เรากิน เพื่อประทังชีวิตได้แน่ แล้วก็จูงลูกทั้งสองเข้าไปภายในพระวิหาร จึงเกิดความเลื่อมใส แล้วนางก็คิดขึ้นว่า ในที่แห่งนี้น่าจะมีของแจกให้เรากิน เพื่อประทังชีวิตได้แน่ แล้วก็จูงลูกทั้งสองเข้าไปภายในพระวิหาร เทวดาที่อยู่ซุ้มประตูพระวิหาร เมื่อเห็นนางยักษินีดูท่าทางไม่ได้เข้ามาทำร้ายใคร จึงไม่ได้ห้ามปรามแต่อย่างใด นางยักษ์ตนนั้นก็ได้รับฟังพระสุรเสียงอันไพเราะของพระผู้มีพระภาคเจ้า เสียงนั้นไพเราะจับใจ ประดุจแทรกเข้าไปจรดถึงเยื่อในกระดูกของนาง ประกอบกับความพร้อมเพรียงเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของพุทธบริษัท ทำให้นางเกิดความเลื่อมใสในหมู่พระสงฆ์ จึงลืมที่จะไปแสวงหาอาหารให้บุตรน้อย ถึงแม้ว่าบุตรน้อยทั้งสองได้สะกิดนางยักษินีผู้เป็นมารดาแห่งตนที่กำลังยืนนิ่งไม่ไหวติง นางยักษินีก็ยังไม่สนใจและไม่คิดที่จะแสวงหาอาหาร นางยืนเงี่ยโสตสดับพระธรรม ส่วนอุตตาผู้เป็นธิดายังเด็กเกินไป ไม่สนใจในการฟังธรรม และเมื่อถูกความหิวเบียดเบียนหนักเข้า จึงเตือนมารดาครั้งแล้วครั้งเล่าว่า ทำไมแม่จึงยืนนิ่งไม่ไหวติงเหมือนตอไม้ ไม่แสวงหาอาหารมาให้ลูก นางยักษินีคิดว่าลูกของตนกำลังจะทำอันตรายต่อการฟังธรรม จึงปลอบโยนลูกไปว่า นิ่งเสียเถิดลูกอุตรา เงียบๆไว้เถิดลูก ปุณณพสุ แม่ปรารถนาจะฟังธรรมที่หาได้ยากในโลก ลูกทั้งสองจงเงียบเถิด จนกว่าแม่จะฟังธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจบ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสเรื่องนิพพาน อันเป็นเครื่องเปลื้องตนจากกิเลสเครื่องร้อยรัดทั้งปวง เวลาที่มีค่าอย่างนี้ อย่าได้ล่วงเลยแม่ไปเสีย นางดำริว่า แม่ลูกทั้งสองและสามีต่างเป็นที่รักของตน แต่ความปรารถนาในการฟังธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นที่รักยิ่งกว่าลูกและสามี เพราะลูกและสามีไม่สามารถจะปลดเปลื้องตนให้ออกจากทุกข์ได้ แต่ในการฟังธรรมย่อมปลดเปลื้องสรรพสัตว์ให้พ้นจากทุกข์ได้ แล้วนางก็กล่าวกับลูกอีกว่า แม่ปรารถนาจะฟังธรรมที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยพระปัญญาอันยิ่ง เพื่อพ้นจากชราและมรณะ เจ้าทั้งสองจงนิ่งเสียเถิด ปุณณพสุจึงพูดขึ้นว่า แม่จ๋า ฉันไม่รบเร้าแม่อีกแล้ว อุตราน้องสาวก็บอกว่า จะไม่รบกวนแม่อีกแล้วเช่นกัน ปุณพสุนั้นเป็นผู้มีปัญญาที่สั่งสมมาดี จึงสนับสนุนแม่ว่า ขอเชิญแม่ฟังธรรมเถิด การฟังพระสัทธรรมเป็นเหตุนำความสุขมาให้ เพราะแต่ก่อนเราไม่รู้พระสัทธรรม จึงต้องมาเสวยทุกข์ มีความหิวกระหาย เที่ยวแสวงหาอาหารไปด้วยความยากลำบาก เป็นเวลายาวนาน ณ บัดนี้พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมนำความสว่างไสวมาให้แก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ผู้หลงวนเวียนอยู่ในกระแสกิเลส ขอให้แม่ตั้งใจสดับพระธรรมเทศนาของพระบรมศาสดาเถิด พระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อทรงแสดงธรรม ทรงกำหนดรู้อัธยาศัยของพุทธบริษัท ได้เห็นอุปนิสัยแห่งโสดาปัตติผลของนางยักษินีและลูกของนาง จึงทรงแสดงพระธรรมเทศนาเรื่องอริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เพื่อให้นางมีดวงตาเห็นธรรม นางยักษินีกับบุตรยืนฟังธรรมอยู่ในที่ตรงนั้น และได้ส่งใจไปตามกระแสพระธรรมเทศนา ในที่สุดก็ได้บรรลุพระโสดาบันปฏิผล ส่วนธิดาของนางยักษินี เนื่องจากเป็นเด็กเกินไป ไม่อาจจะเข้าใจพระธรรมเทศนาได้แจ่มแจ้ง แต่ก็ได้อุปนิสัยแห่งการบรรลุธรรมข้ามชาติ เมื่อนางยักษินีบรรลุธรรมแล้ว จึงกล่าวอนุโมทนาแก่บุตรว่า ดีแล้วลูก น่าชื่นใจนัก ลูกของแม่เป็นคนฉลาด มีดวงตาแห่งธรรม เป็นผู้ใคร่ในธรรมอันบริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐ ปุณพสุเอ๋ย เจ้าจงมีความสุขเถิด วันนี้เราเป็นผู้ย่างก้าวขึ้นสู่หนทางอริยเจ้าแล้ว แม่และลูกเห็นอริยสัจสี่ เป็นผู้ไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา ไม่นานนักจักได้บรรลุนิพพานอันเกษม ทันใดนั้นเองด้วยอำนาจแห่งการบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันในครั้งนั้น ทำให้นางยักษินีละภาวะอันหยาบกระด้างของยักษ์ กลับได้อัตภาพอันเป็นทิพย์ พร้อมทั้งได้ทิพยสมบัติเป็นอันมากที่บังเกิดขึ้นด้วยอำนาจพระสัทธรรม ธรรมดาว่าเมื่อมารดาได้เข้าถึงพระธรรม ถึงความเป็นใหญ่ในโลก มหากุศลนั้นย่อมถึงแก่บุตรหลานทั้งหลาย ผู้มีจิตอนุโมทนาด้วย เพราะฉะนั้นธิดาของนางเมื่อได้อนุโมทนา จึงได้ทิพยสมบัติตามนางไปด้วย แล้วด้วยอานุภาพของมารดาตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา นางกับลูกน้อยทั้งสอง ก็ได้อาศัยอยู่ที่วิมานในต้นไม้ที่อยู่ใกล้พระคันธกุฎีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์ ฟังธรรมเช้าเย็นอยู่ในพระวิหารนั้นตลอดกาล จะเห็นได้ว่าผู้มีบุญมีอุปนิสัยในการบรรลุธรรม ถึงแม้จะได้อัตภาพเป็นยักษ์ เสวยวิบากกรรมที่ได้ทำไว้ในอดีตก็ตาม แต่เมื่อได้ฟังธรรมจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นยอดกัลยาณมิตรของโลก ได้ทำใจให้หยุดนิ่งดิ่งลงในอมตะธรรม เป็นผู้มีความเคารพในธรรม ฟังแล้วก็ตั้งใจประพฤติปฏิบัติตาม ก็จะสามารถบรรลุธรรมได้ แล้วยังบังเกิดอานิสงส์ใหญ่ให้ได้ทิพยสมบัติเกิดขึ้นเป็นอย่างอัศจรรย์ และบุญนี้ก็ถึงกับบุคคลรอบข้างได้อีกด้วย ทำให้ได้รับความสุขไปตามๆกัน เราทุกคนได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ถือว่าเป็นผู้โชคดีที่สุดแล้ว เพราะได้อัตภาพที่เหมาะสมในการสร้างบารมี ยิ่งได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนา มาศึกษาพระธรรมวินัย ได้รู้จักวิธีปฏิบัติธรรมที่ถูกต้อง ถ้าหากเราตั้งใจปฏิบัติกันอย่างเอาจริงเอาจัง พระนิพพานก็คงไม่ไกลเกินเอื้อม จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องธรรมนำมาเล่า หากดูคลิปนี้แล้วถูกใจ ก็สามารถแชร์เป็นธรรมทานได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ